ประเด็นดราม่าเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากเรื่องแค่สินสมุทรกับเซนูคอฟแค่นั้นเองแหละครับ คนนึงบอกว่าตอนนี้หมายถึงเซนูคอฟนะครับ ไปต่อย MMA แล้ว มันคนละเรื่องกับมวยไทยให้ไปดูผลคู่รถถังชกกับดิมิเทียสจอห์นสันได้เลยครับ ว่าผลออกมายังไงประมาณนี้ ก็มีคนมาตอบว่ามันจะสู้กันได้ยังไง กติกาหนึ่งมีคนคอยแยก น่าจะหมายถึงมวยไทยครับ โดยเขียนกำกับไว้ว่าถ้าจะให้สู้กันได้นะครับ ย้ำว่าถ้าจะให้สู้กันได้ ต้องเตะซ้ำที่หน้าได้ จับตีเข่าจนกว่าจะยอม ศอกจนกว่าหน้าจะแหกห้ามหยุดดูแผล จนกว่าจะยอม จนกว่าคู่ต่อสู้จะยอมถึงจะสนุก ประเด็นนี้ผมสรุปคร่าวๆจากตรงนี้นะครับ จากที่คนมาตอบนะครับ จากบริบทของคนมาตอบเนี่ย เขากำลังหาวิธีที่จะให้นักมวยไทยสู้นัก MMA ได้ในกติกา MMA ครับ โดยเขาใช้คำว่าสู้กันได้ โดยยกประเด็นเรื่อง soccer kick กระทืบหน้าหรืออะไรพวกนี้ถ้า MMA ไม่ห้ามนะนักมวยไทยสู้ได้แน่นอน ผมว่าเขาโฟกัสผิดประเด็นจริงๆครับเรื่องนี้ อย่างที่ผมตอบไปแล้วนะครับว่าที่เขาพูดน่ะไอ้เรื่อง soccer kick กระทืบหน้า หรือว่าตีเข่าเข้าหน้าอะไรเงี้ยทุกวันนี้ยังมีให้ดูกันอยู่เลยนะครับ ผมถึงยกตัวอย่างไงครับว่าให้คุณไปดู King of the Street ครับ เข้าไปในพิมพ์ได้เลยครับ King of the Street ครับ มีทุกอย่างที่คนพูดมาหมดครับ advance กว่านั้นก็มีนะครับ ไม่ใช่มีแค่ soccer kick กระทืบหน้าตีเข่าเข้าหน้าอะไรแบบนี้ advance กว่านั้นก็มีนะครับ มีจิกตา มีจิกคอหอยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ และไอ้ที่พวกคุณยกตัวอย่างมาเนี่ยไอ้ soccer kick เข่าเข้าหน้ากระทืบหน้าอะไรเงี้ย MMA มันมีมาก่อนแล้วครับ เอาสถาบันหลักก็ได้ครับ อย่างไพ่เนี่ยก็ไม่ได้ห้ามนะครับเรื่องนี้ทำได้หมด ผมถึงเขียนไว้ไงล่ะครับว่าการต่อสู้แบบ No Rule หรือ Vale Tudo หรือ King of the Street เนี่ย 90% เนี่ยมันจบลงที่พื้นครับ ฉะนั้นนัก MMA ที่มีพื้นฐานในการเอาคนลงพื้นอยู่แล้วเนี่ย การกระทืบคนเข้าหน้า การเข่าคนเข้าที่หน้าเนี่ยหรือการ soccer kick อะไรแบบนี้มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ผมว่าตรรกะมันคล้ายๆว่ามวยไทยใช้ในสนามรบอะครับ พวกนักรบมองโก พวกโรมันที่ครองโลกมาเกือบครึ่งโลกเนี่ยคงสงสัยว่าตอนนั้นพวกกูใช้อะไรกันวะ บริบทที่ถกเถียงกันเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามวยไทยไม่ดีนะครับ มันคนละประเด็นครับ ผมแค่บอกว่าเขาคนมาตอบเนี่ยมันโฟกัสผิดประเด็นแค่นั้นเองครับ ผมถึงยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าเด็กแว้นมันยัง soccer kick กันเป็นเลยครับ กระทืบหน้ากันผมก็เห็นมาเยอะแยะครับ เอาอะไรกับนัก MMA ที่ซ้อม striking ทุกวันทุกอาทิตย์ ฉะนั้นถ้าจะให้นักมวยไทยสู้นัก MMA ได้เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดครับคือเอานัก MMA เนี่ยมาต่อยมวยไทยครับ แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องไปหา solution อะไรมากมายครับ แค่นี้เอง เพราะว่าถ้าคุณข้ามกติกามาเนี่ยมันต้องเสียเปรียบอยู่แล้วครับ